งวดว่างหนึ่งหั้นเขาเจ้า อั่น ก็ผู้ซื้อผู้บ่ซื้อเนาะ แต่ว่าหลวงพ่ออั่นเพิ่น เพิ่นเหมือนซุมสร้างซุมนั้นเพิ่นได้มาหลายงวดแล้ว
ได้หลายงวดแล้ว
งวดละสองแสนสามแสน
ป๊า
งวดว่างหั้นเพิ่นก็อั่น
ด
งวดว่างหนึ่งหั้นเพิ่นขอได้ อั่น อิหยัง สาม สามศูนย์สี่
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
อั่น
แม่นบ่แม่
เข้า อือ อันงวด งวด งวดสี่สองเนาะ แม่ อั่น
เป็นจั่งใด
แม่ว่ามันเข้า มัน มันเข้าคุงวดอยู่แม่เลยว่า
เออ
เฮ้ย เอาข้างเดียวหนักหนักก็ได้ดอกเว้ยว่าซั้น เลยเอาแต่บน บัดนี้บนเลยบ่เข้างวดนั้นน่ะ
อืม
บนเลยบ่เข้า เพราะว่า
มันสิมาล่างบ่
มันมันเลยเป็นเข้าแต่ล่าง ล่างแม่ตัดแล้วเหลือแต่สี่หนึ่งกับสี่สองเนาะ งวดว่างหนึ่งหั้นก็ไปลงล่างอีกบนแม่
โอ้
เข้าซุงวด
เข้า แม่เฮ็ด
ปี
อั่นสองสูตร
ปีหนึ่งนี่หลุดไหมแม่
ยังบ่หลุดปีนี้ หลุดงวดว่างหนึ่งหั้นล่ะ
โอ
ห้ลุดหลุดอั่น
ปีหนึ่งบ่ทันหลุดอยู่
หลุดงวด อั่น งวดว่างหั้นเขาแม่เฮ็ดได้ อั่น งวดที่แม่เฮ็ดได้ ได้สองกับเจ็ดสูตรหนึ่งมันมีสามกับห้า
ครับ
อืม
อืม
แม่เอาใส่กันมันเลยบ่เข้างวดว่างหั้นหลุดแล้วอันนั้น
อือ ๆ
อืม
เพราะว่ามัน มันไปออกเก้าสาม แต่
อืม
ครับ
ว่าเลข เลข อั่น วิ่งน่ะมันมีอยู่ มันมีสามอยู่
อ๋อเข้าเลขวิ่ง
โอ้แสดงว่าแสดงว่ายังไม่หลุดนะแม่เนาะ
ยังบ่หลุด
จ้ะมัน มัน มันติดตัวหนึ่งอยู่แต่ว่ามันเป็นหลาย
เลขวิ่ง
บัดนี้งวดว่างหนึ่งนี่ล่างนะมันขึ้นบน
เขา
อืม
เขาถือกันหลายบ่แม่ในวัดงวดเบิ่งหนึ่ง
งวดว่างหนึ่งหั้นเขาเจ้า อั่น ก็ผู้ซื้อผู้บ่ซื้อเนาะ แต่ว่าหลวงพ่ออั่นเพิ่น เพิ่นเหมือนซุมสร้างซุมนั้นเพิ่นได้มาหลายงวดแล้ว
ได้หลายงวดแล้ว
งวดละสองแสนสามแสน
ป๊า
งวดว่างหั้นเพิ่นก็อั่น
ด
งวดว่างหนึ่งหั้นเพิ่นขอได้ อั่น อิหยัง สาม สามศูนย์สี่
เพิ่นบนเอาในวัดน่ะบ่แม่
แม่นเพิ่นบนเอา เพิ่นบนเพิ่นสิอั่น
เพิ่นเพิ่นบนหยังไว้คือแม่นแท้
เพิ่นบนเพิ่นขอให้เฮ็ดประตูโขงแล้ว
โอ
อ
ขอ ขอืแบบว่า
ม
้
ให้ ให้ได้จั่งซี้นะ แต่ว่าประตูโขงแล้วแล้ว
อืม
เดี๋ยวเนี้ยประตูโขงแล้วแล้ว
ไปสร้างประตูวัดแล้ว แล้ว
อืม อันทาง อั่น ทางประตูทางที่สองน่ะเพิ่นเฮ็ดช้างสามหัวน่ะ
ครับ
อืม
แล้วแล้ว
สร้างสามเศียร
อืม ช้างสามเศียรน่ะ เพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วบัดเนี้ย
เพิ่น
แต่
ป้าถูก
สิเฮ็ดหยังอีกจ้าบัดนี้
ว่าเพิ่นก็อันนั้นต่อ
ถูกคนละแสนสองแสนเลยป่ะแม่
แม่น หลวงพ่อน่ะถูกเทื่อละสามแสนสี่แสนหลวงพ่อพุธน่ะ
โอ
อ๋
หลวงพ่
้
อ
อผู้เฒ่าเฒ่าเพิ่นมักซื้อเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดแล้วแล้วบัดนี้
มา
เป็นเป็นเลขทำเอาหรือว่าฝันครับแม่
เลขเพิ่นจุดธูป จุดธูปขอ
โอ้เอาจุดธูปนี่แหละครับอืม
จุดธูปขอ
รอบนี้จุดไปค่ะแม่
บ่เพิ่นสิจุดมื้อนี้ล่ะ เพราะว่าวันพระเพิ่นสิจุดมื้อแลง
อ้าว สิได้นำมาอีกติซั้น
เพิ่น
มื้อ
เนาะ
สิจุดมื้อแลง
นี้สิได้กลับมาแล้วบัดนี้
อืมเพิ่นสิจุดมื้อแลง
เออ
อ
เจอกันอยู่วัดเด้อืเนาะแม่รอบนี้
ม
อืมเพิ่นเพิ่
รอบหน้าเนาะ
ป้าทำไมเพิ่นถูกเยอะจังเนาะ
นก็สิมาถามอืม เลาก็
สามแสนเลยบ่งวดหนึ่ง
อืม เพิ่นก็มาถามแม่ว่า เลข เลขจะมาหลักใดจั่งซี้นะ
อือ
อืม
มันถูกกับของเพิ่นมันก็นวลโลด มันก็นวลตัวเพิ่นขอได้โลด
งวดละสามแสนสี่แสนเลยป่ะแม่
แม่นเพิ่นได้หลายอีหลีหลวงพ่อ แต่ว่างวดว่างหนึ่งนี่เพิ่นขอได้ งวดว่างหั้นสามศูนย์สี่ วันนี้ถามมื้อเช้านี้ว่าบ่ทันได้ขอ
อา อืม
แต่ว่าแม่บ่ได้จุดดอก แม่
อืม แม่
แต่เลขแม่เฮ็ดเอา
แม่คำนวณแล้วไปค่ะงวดนี้
เฮ็ดแล้ว แต่ว่า อั่น แม่ว่าแม่เอาถ้าเอาเลขดับเขาเจ้ามาหลายๆแล้วมาตัดออกตัดออกนะของเขาเจ้าแต่ว่าของ
ใส่มาขอลูกเบิ่งหน่อย
อันอันนี้ ของแม่เฮ็ดไปแต่ว่าก็เข้าอยู่ได้เลขดับแม่
อ
อ๋อยังแต่เลขดับเนาะค่ะ
ื ม
แม่ตัดออก
เพิ่นไปเอา
แม่คือบ่ขายเรือนว่าซั่นไปซื้อว่าซั่นมันว่ามันว่าให้แม่
อืม อืม
แม่ก็เลยว่าเอาขายก็ขายตั่วเนาะ
โอ้ขายบ้านซื้อเลยบ่แม่
เอ อใจอีก
ฮะเออหามันบ่ออกเด้ว่าซั่นบ่ออก แม่สิอยู่ไสอยู่วัดตั่ว
อยู่วัดเด้อ
มันว่า
อยู่วัดเลยว่าคัน
เออ
ลูก
บ่
มันว่าใส่ มันว่าใส่แม่
ว่าว่าจังไดแม่
ตัวใดก็
มัน
สอง
ลูกชายหลานล่ะ
เออ
อันแม่บอกมันว่างวดนี้มึงซื้อโลดเลขสองเก้ามึงสิมาอยู่งวดนี้แม่บอกมัน
อืม อืม
มันเลยว่า แม่รู้จักปานนั้นแม่คือบ่ขายเรือนซื้อโลดว่าซั่นแม่เลยว่าขายก็ขายตั่วซั่นดอก
โอ้
ถ้าเลขบ่ออกเด้มันว่าถ้าเลขบ่ออกเด้แม่บ่ออกก็ไปอยู่วัดซั่นดอกมีหม้องอยู่
ใจใหญ่ โอ้ ไปขายเฮียนซื้อพุ่นเด้อสุดนี้ตัวใดก่อเน้นตัวใดก่อจะ
สองเก้ามันซื้อเลขสองเก้าคุงวด
อื
ลูกชายแม่น่ะ
ม
สองเก้าบ่แม่
เออ มันมัก มันมักจักมันจั่งใดมันว่ามันสิบ่เซาซื้อมันซื้อทุกงวดมันให้แม่ซื้อให้ทุกงวด
สองเก้าเนี่ยนะโอ้
แม่ เออแม่แม่เลยว่าบ่ต้องซื้อดอกมันบ่เข้ากับเลขกูอิหยังมันก็บ่ฟัง มันว่าแม่คือสิรู้จักคักแท้ว่าซั่นบัดนี้แม่เลยว่าให้ให้มันงวดนี้มึงซื้อโลดสองเก้าจักคักหลายก็ขายเรือนซื้อโลดมันว่า
อื
มันเขาเรียกแม่อันบ่
ม
มันเข้าเลขแม่เข้าบน แต่ว่าแม่ย้านมันลงล่างเด้แม่เขียนไว้เนี่ย
มีบนมีนางบ่แม่
แม่นอันอันอันซุมเก่าเนี่ย มันอันธรรมดามันเป็นสูตรบน อันหนึ่งก็ดับสามก็ดับ อันอันบนเนี่ยเนี่ย มันดับสามดับศูนย์ดับหนึ่งของแม่ได้เนี่ย
ครับ
บ่อันอันอันแม่เฮ็ดของผู้อื่นแม่บ่ทันได้เบิ่งของเขามันดับเป็นโตเนาะดับเป็นโตมา แต่ว่าบนนี้บนนี่ดับสามดับศูนย์ดับหนึ่งล่างนี่ดับห้าดับเก้าล่างเนี่ย
มันมาวิ่งตัวใดแม่
วิ่งนะเก้ากับสี่บนนะเก้ากับสี่กับอันศูนย์กับสองมันมันเป็นสองสูตรใส่กันละแม่นเอาใส่กันหั้นนะ
อืม
สองสูตรใส่กัน
ครับ
เอาใส่กัน
เป็นเลขสูตรเนาะแม่เนาะ
จ้าแต่ว่าแต่ว่าสูตรอัน
แต่ว่าแม่แยกบนแยกล่างอยู่
เราแยก
แม่นสูตรศูนย์สองสูตรศูนย์สองนี่วังหันวังวังเก้าสามนะ
อันอันนี้งวดนี้บ่นี่
ก็เข้า แม่นแต่ว่าเราอัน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 สูตรอันสองเก้านี่รอบเก้าสามน่ะหลุดหลุดแล้วรอบนี้
วิ่งตัวใดก็แม่งวดนี้
วิ่งเก้ากับสี่
วิ่งเก้ากับสี่
เออรอบรอบนี้มันมันหลุดแล้วหั้นนะแต่ว่าแต่ว่าปกติแล้วมันสิบ่มานำกันเนี่ย
อืม
มันมานำกันงวดปีนี้มันมานำกันสุดมันออกอันหนึ่งหกหั้นนะเพราะว่ามันมาหนึ่งกับหก แม่บอกคนว่ามา มานำกันเด้อว่าซั้น มันละมานำกันเฉย
แม่ฝันดีบ่งวดนี้
แม่น่ะบ่ค่อยได้ฝันดอกแม่บ่ค่อยอันนั้นเท่าใดบ่ค่อยนอน เป็นกะลักกะกินเท่าใด
เอาเลขถูกได้เนาะ
จ้าหลวงพ่อเนี่ยเพิ่นก็สิจุดมื้อมื้อแลงนี่ล่ะ
อ๋อหลวงพ่อหลวง
ค่ะเอาเลขหลวงพ่อนำ
หลวงพ่อที่ว่าจะจุดธูปจุดตอนเย็นนี้แหละครับแม่
แม่น
ที่ว่าถูกสามแสนสี่แสนเลยนะ
แม่น
ทุกงวดเลยไหมครับแม่หรือว่า
ถูกคุงวด
เว้นงวด ทุกงวดเลยเหรอครับ
อือ ถูกคุงวด เลาขอล่ะ เลาว่าเลาขอไว้จักงวดก็ตามเลาว่า
อ่า
จักงวดก็ตามขอเพิ่นว่าซั้น
ครับ
แม่เลยว่าแม่ อื้อ ขอได้แม่ก็เว้ากับปู่อยู่วัดอยู่หยังล่ะแม่ว่าให้แม่ขือนำแหน่แม่ว่า
อ ม
ให้ ให้แม่ได้นำแหน่เพราะว่าแม่อยากเฮ็ด อั่น ศาลาหม้องนั่นล่ะหม้องพระหลายหลายศาลาเทศน์
ครับ โอ
แม่อยากเฮ็ดศาลาวัด
แม่แม่อยาก้เฮ็ดหลังคาใหม่
แม่อยากทำหลังคา
โอ
อยากทำอยากเฮ็ดหลังคาใหม่เพราะว่าฝนมันสาดแล้วก็อยากปูกระเบื้องใหม่
้ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราต้อง
แม่
เว้าพื้นว่าเราเฮ็ดแล้วก็มีคนช่วยอยู่แต่ว่าเราบ่ทันได้มีทุน
เราอยากเฮ็ดเนาะ
อืม
คันเราได้หลายหลายเราได้ทุนจั่งซี้ จักสี่แสนห้าแสนจั่งซี้
ครับ
เราก็สิอันนั้นเราก็สิมีทุนเราก็สิได้เฮ็ด เราก็สิม้างลงได้หั้นนะ
อืม
แม่สิขอปู่แต่ แต่เก่าคนขอก็ได้อยู่ แม่ขอว่าคันปู่บ่ให้ก็ให้ ให้เลขของแม่น่ะเข้า
จะได้มาตามเลขพระอีกนะครับแม่
แต่ว่าเน้นมาเก้าสองแม่เน้นตัวใดแน่
เออ
แม่มักเก้าสองว่าคุณแม่มักแต่ว่าเป๋ามีสี่สี่
สองเก้าสองกับสี่สี่แหละครับแม่
บ่ว่าคุณแม่มัก
โอ
แม่มักซื่อ้ซื่อจัก
เก้า
อืม
มันสิเข้าบ่เข้า
สองกับสี่สี่บ่มากมาก
แม่นเก้าสองกับสี่สี่แม่มัก
อืม
แต่ว่ามัน มันเหลือ มันเหลือ อั่น มันเหลือดับบ่ดับอยู่นี่มีเก้าสองสี่สองเก้า อั่น สี่แล้วก็สี่สี่เก้าห้าสี่ห้าเหลือซุมมันบ่ดับมัน มันดับสี่ตัว
อืม ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของคุณแม่เพชรนะครับ FC ครับผม อันนี้เป็นเลขสูตรเนาะ เป็นเลขสูตรนะครับผม บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับผม ส่วนตัวเลขของพระนะครับผม เดี๋ยวทางแอดมินก็จะตามให้นะฮะ จะตามให้นะครับผม อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมไม่ได้เจอแม่เพชรนานนะครับ แม่เพชรบอกมาแล้วก็นำเสนอไปอย่างนั้นนะครับ FC ครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้ มีโอกาสได้มาถ่ายทำเนาะงวดที่แล้วก็ไม่ได้ทำนะครับ ผมมาฟังจากแม่เพชรนะครับผมเอาคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ